สวัสดีชาวราศีธนูทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีธนูนะผมตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 31 กรกฎาคมนะครับว่าความรักของชาวราศีธนูเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับและสำหรับใครที่อยากดูดวงส่วนตัวผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับผมและนี่ก็เป็นการทำนายดวงทั่วๆไปนะไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งนะครับก็มาดูความรักของชาวราศีธนูตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 31 กรกฎาคมดีกว่าว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับก็มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกเป็นไพ่ของ Three of Pentacles หรือไพ่สามเหรียญเข้ามา จะเห็นภาพของผู้ชายคนนึงเขาเหมือนกับอยากจะเสกสิ่งต่างๆ หรือว่ามองเห็นอะไรที่เหมือนกับระยะทางที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าเขาเรียกว่าอะไรอะสิ่งมหัศจรรย์อะไรเงี้ยนะครับเพราะนี่คือเหมือนกับหนึ่งในสิ่งที่เหมือนกับ1ใน7สิ่งมหัศจรรย์ของโลกนะครับเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ก็เหมือนกับเรากำลังอยากจะเหมือนกับอยากให้เกิดปาฏิหาริย์น่ะอยากให้เกิดเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรปาฏิหาริย์หรือว่าเรื่องมหัศจรรย์อะไรอย่างนี้เลย เพราะฉะนั้นไพ่สามเหรียญใบนี้เนี่ยเหมือนกับเราอาจจะเป็นหยุดคุยกับเขาไปแล้วอาจจะเพิ่งเลิกกันหรือว่าเพิ่งมีปัญหาหรือว่าคุยกันแล้วมันเหมือนกับความรู้สึกที่ไม่เข้าใจกันคิดไม่ตรงกันนะครับผมหรือว่าคิดกันคนละแบบ เพราะฉะนั้นไพ่สามเหรียญใบนี้เหมือนกับว่าเราอยากจะให้มันเหมือนกับมีปาฏิหาริย์อีกครั้งหนึ่งอ่ะอยากให้เรากับเขาเหมือนกับความรักที่เหมือนกับไม่ว่าจะเกิดปัญหาหรือว่าการไม่เข้าใจกันอะไรหลายๆอย่างการพูดคุยกัน หรือความคิดความรู้สึกของกันและกันเนี่ยเราอยากจะเหมือนกับไพ่ The Moon เข้ามา อยากจะให้เข้าใจกันเหมือนกับว่าตรงนี้ปัญหาตรงนี้เหมือนกับไพ่ของผู้หญิงคนหนึ่งเห็นไหมครับปัญหาตรงนี้เป็นปัญหาที่เหมือนกับ The Moon อ่ะมันเป็นแค่ช่วงนึงนะมันเป็นแค่เวลานึงนะมันเป็นแค่ตอนความมืดความหนึ่งช่วงหนึ่งเลยเพราะไพ่ใบนี้เหมือนกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ถือดวงจันทร์ไว้อะแล้วเขาเหมือนกับอยู่กับความเหงาอยู่กับความมืดอยู่กับปัญหาอะไรเงี้ยซึ่งมันเหมือนกับแค่ผ่านไปแค่คืนเดียวเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้กับไพ่สามเหรียญเลยเหมือนกับ เราเหมือนกับรู้ว่าเราคุยกันไม่เข้าใจกันความคิดคิดกันคนละแบบหรือว่าเพิ่งเลิกลาเพิ่งหยุดคุยกันไปหรือเพิ่งเลิกกันไปเนี่ยไพ่ใบนี้เหมือนกับ The Moon เราเองก็อยากจะเหมือนกับมีปัญหาหรือว่าไม่เข้าใจกันหรือว่าเลิกกันไปเนี่ยเราอยากจะให้เหมือนกับมีปาฏิหาริย์ในการที่เหมือนกับลองแก้ไขลองกลับความเข้าใจกันลองเหมือนกับว่า แก้ไขหรือว่าเรียกว่าอะไรนะเหมือนกับ The Moon ผู้หญิงคนนี้ลองกลับมาเป็นแก้ปัญหาหรือว่าทำสิ่งที่เหมือนกับ เรามีปัญหาเราควรจะปรับความเข้าใจกันหรือว่าพูดคุยกันหรือว่า The Moon นะครับมันเป็นความรู้สึกที่เราไม่อยากจะเหงาอยู่แบบนี้ไม่อยากจะเหมือนกับรู้สึกมีถึงปัญหาไม่อยากรู้สึกเหมือนกับเสียใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเพราะฉะนั้น The Moon กับไพ่สามเหรียญใบนี้ว่าเราอาจจะมีความรู้สึกที่มันเจ็บนะความรู้สึกที่มันเสียใจความรู้สึกที่มันเหงานะเมื่อไม่มีเขาแล้วเนี่ยเมื่อขาดเขาเมื่อเขาไม่อยู่แล้วเนี่ยเหมือนกับชีวิตของเราก็เหมือนกับว่างเปล่าเหงาหรือว่าความรู้สึกที่มันเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรอะเสียใจเจ็บปวดหรือว่ารอคอยการแก้ปัญหาจากใครสักคนหนึ่งอยู่นะครับซึ่งถามว่าเป็นยังไงบ้างไพ่ใบต่อมาคือคิงถือเหรียญเข้ามา ผมเลยคิดว่าไพ่ใบนี้เหมือนกับผู้ชายคนหนึ่งถือเหรียญไว้อยู่ถามว่าคนรักของชาวธนูเป็นยังไงบ้างไพ่คิงถือเหรียญมันบอกว่าคนคนนี้เป็นคนที่คุณมองเขาอยู่แล้วว่าเขาเป็นคนที่เป็นคิงถือเหรียญเขาเป็นคนที่มั่นคงเป็นคนที่ดีกับคุณมาตลอดเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกว่าถ้าเกิดถามว่าเขารักคุณหรือเปล่านะครับเขาไม่ดีกับคุณนะถ้าเกิดเขาไม่รักคุณเขาจะดีกับคุณทำไมนะครับเพราะฉะนั้นคิงถือเหรียญใบนี้หรือ King of Pentacles ใบนี้บอกว่าคนรักของชาวราศีธนูเนี่ยเขายังคงรู้สึกเหมือนเดิมนะรู้สึกว่าเขาอยากคุณอยู่เขารู้สึกว่า เขาเนี่ยคำว่ารักที่เขาเคยพูดไปสิ่งต่างๆที่เขาเคยทำลงไปเนี่ยเขายังคงเหมือนเดิมทุกอย่าง แต่ไพ่ใบต่อมาเนี่ยขึ้นมาว่า The Moon นะครับผมแล้วก็ The World ใบนี้ มันก็เหมือนความรู้สึกที่มันผ่านเวลาที่มันเหมือนกับเจ็บปวดเสียใจครับผมผ่านปัญหาหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ใครหลายคนอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยตอนนี้เรารู้สึกเจ็บเรารู้สึกเหมือนกับว่ามันมีปัญหาอยู่ในใจ มีปัญหาความรู้สึกที่คุณรับรู้ได้ถึงความรู้สึกตรงนี้เหมือนกับผู้หญิงคนนี้ที่เขารับรู้ได้ว่าเขาจับดวงจันทร์แล้วเขารู้สึกว่าเออเนี่ยเขารู้นะว่ามันเจ็บเขารู้นะว่าอะไรมันคือปัญหาเขารู้นะว่าอะไรคือความเจ็บปวดความเสียใจเขารู้นะว่าเขาเจ็บปวดหรือว่าเหงาแบบนี้หรือว่าเสียใจแบบนี้เนี่ยเพราะอะไร เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกว่าชาวราศีธนูเองเนี่ยอาจจะรู้แล้วว่าคนรักของคุณตอนนี้เขาทำอะไรคุณให้คุณเจ็บปวดทำให้คุณเสียใจทำให้คุณเหงาทำให้คุณร้องไห้ หรือทำให้การคุยกันระหว่างคนสองคนเนี่ยต้องหยุดคุยกันไปหรือว่าต้องหยุดพักกันไปนะครับผมและไพ่ใบต่อมาเนี่ยขึ้นมาว่า The World ด้วย ผมไม่คิดว่า The World ใบนี้เนี่ยบอกว่าเห็นไหมครับเมื่อเวลาผ่านไปเมื่อคืนผ่านไปเนี่ยตอนเช้าหรือว่าการเริ่มต้นใหม่ก็จะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นไพ่ The Moon เข้ามากับไพ่สามเหรียญใครก็ตามชาวราศีธนูถ้าเกิดมีปัญหาเรื่องความรักอยู่ ใครก็ตามถ้าเกิดมีปัญหาความไม่เข้าใจกันความคิดหรือว่าเพิ่งเลิกกันไปหรือว่าเพิ่งหยุดคุยกันไปเนี่ยนะครับไพ่ใบนี้เรียกว่ามันคือ The World รอให้ปัญหาตอนกลางคืนมันผ่านไปก่อนรอให้ปัญหาทุกอย่างมันจบลงไปก่อน เขาจะกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณ เขาจะกลับมาคุยกันเขาจะกลับมาเริ่มต้นใหม่กันอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้น The World ใบนี้บอกว่าคุณสองคนเนี่ยเหมือนกับการที่ เราอาจจะหยุดกันนะ เราอาจจะเลิกกันไปชั่วคราว แต่ว่าไพ่ใบนี้บอกว่ามันจะมีการเริ่มต้นใหม่หรือว่ามีการเกิดใหม่หรือว่ามีการกำเนิดใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับใครก็ตามไพ่ขึ้นมาว่า6เหรียญเข้ามากับไพ่ The World ใครก็ตามที่ความรู้สึกที่เหมือนกับว่าเราเป็นผู้หญิงคนนี้ที่เรารู้สึกเหมือนกับตัวเล็กเหลือเกินเวลาที่อยู่ข้างๆเขากับคิงถือเหรียญใบนี้เขาให้ความรู้สึกเรานิดนึงเขาแค่บอกว่ารักเราเนี่ยเราก็หวั่นไหวแล้วนะครับผมไพ่ใบนี้บอกว่าแค่บอกคิดถึงเราเขาแค่คุยกับเราเล็กๆน้อยๆเขาแค่ให้แบ่งความรู้สึกมาหาเราเล็กๆน้อยๆเนี่ยหรือว่าเขาแค่รู้สึกกับเราอยู่แค่เล็กน้อยเท่านั้นเองหรือว่าแค่เขาพูดคุยกับเราเล็กๆน้อยๆเนี่ยเรากลับรู้สึกหวั่นไหวไปทั้งใจ เพราะฉะนั้นไพ่6เหรียญใบนี้หรือว่า Six of Pentacles ใบนี้บอกว่ามันเหมือนกับความรู้สึกที่ชาวราศีธนูบอกว่าทำไมต้องเป็นฉันคนเดียวที่รักเธอทำไมต้องเป็นฉันคนเดียวที่ต้องเจ็บทำไมต้องเป็นฉันคนเดียวที่ยังรู้สึกคิดถึงรักเธอแล้วก็แคร์เธอหรือว่าความรู้สึกที่ทำไมต้องเป็นฉันคนเดียวที่สุดท้ายเนี่ยก็ต้องเจ็บอยู่คนเดียวต้องรักเธออยู่คนเดียวต้องคิดถึงเธออยู่คนเดียวต้องแคร์เธออยู่คนเดียวทำไมต้องเป็นฉันคนเดียวทุกทีเลย เราอยากจะบอกเขาแบบนี้เลยนะครับพอไพ่ใบต่อมาเนี่ยขึ้น Queen of Wands เข้ามา ผมไม่คิดว่า Queen ถือไม้เท้าใบนี้เนี่ยบอกชาวราศีธนูหลายท่านว่าคุณเองเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ตัดสินใจว่าเราไม่ต้องการความรักที่เป็นแบบนี้ เราต้องการความรักที่เหมือนกับ The Moon กับ3เหรียญ The Moon กับ3เหรียญแล้วก็ Queen of Wands ใบนี้บอกว่าเราไม่ต้องการความรักที่เขาเรียกว่าอะไรอะอยู่ในปัญหาความรักที่มันมีแค่คน3คนหรือว่าความรู้สึกที่หยุดคุยกันไปหรือความรู้สึกที่มันไม่เข้าใจกันหรือความคิดที่มันคนละแบบนะครับเขาอาจจะเป็นคนที่ตัดสินใจว่าซ่อนใครหรือว่าปกปิดหรือว่าปิดบังเราหรือว่ามีอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าเรารับรู้เรื่องของเขาแล้วเราเจ็บปวดอะเรารับรู้เรื่องของเขาแล้วรู้สึกเหมือนกับเราไม่ต้องการที่จะเป็นอย่างนี้อยู่แบบนี้หรือว่าต้องทนกับความเจ็บปวดแบบนี้เพราะฉะนั้นควีนถือไม้เท้าใบนี้บอกว่าเราเองก็เหมือนกับคนที่คิดว่าทำไมนะทำไมเราถึงต้องทนทำไมถึงต้องยอมเพราะฉะนั้น Queen of Wands ใบนี้บอกว่าเราเองก็มีความรู้สึกนะเราเองก็เป็นคนนะเราเองก็เจ็บได้ร้องไห้เป็นเพราะฉะนั้นควีนถือไม้เท้าใบนี้บอกว่าเราไม่ยอมอีกต่อไปแล้วที่จะต้องเหมือนกับอยู่แบบมีเหมือนไม่มีอยู่แล้วต้องเจ็บอยู่แล้วต้องทนกับความรู้สึกว่า มันเหมือนกับมีคนรักมีแฟนแต่มันเหมือนกับว่ามันมีแต่ว่ามันก็ไม่มีการดูแลไม่มีการ take care ไม่มีการเอาใจใส่มีแล้วต้องเจ็บมีแล้วต้องเสียใจมีแล้วต้องร้องไห้เนี่ยไม่มีดีกว่าเอาง่ายๆเลยไพ่ใบนี้เนี่ยเหมือนกับความรู้สึกที่ว่ายืนถือไม้เท้ามีแล้วไม่ดีไม่มีดีกว่ามีแล้วต้องร้องไห้หรือเสียใจหรือเจ็บปวดเนี่ยไม่มีดีกว่าไหมนะครับเพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมาก็เลยเหมือนกับ The Star เข้ามาใครก็ตามนะครับผมไพ่ The Star เข้ามากับ3เหรียญนะครับแล้วก็ไพ่ Death เข้ามาด้วยใครก็ตามถ้าเกิดเลิกกันเกิน3เดือนไปแล้วหรือว่าจบกันหรือไม่ได้คุยกัน3เดือนแล้วเนี่ยไพ่ใบนี้บอกว่ามันคือ The Star คุณควรร้องไห้ให้พอคุณควรเจ็บปวดให้พอเพราะ The Star ใบนี้บอกว่าเขาอาจจะไม่ได้กลับมาหาคุณอีกนานเลยเขาอาจจะไม่กลับมาหาคุณในตอนนี้หรือว่าเดือนนี้ด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นใครก็ตามถ้าเกิดถามว่า คนที่เลิกกันไปอ่ะถ้าเพิ่งเลิกกันภายใน3เดือนเนี่ยเขาอาจจะกลับมาคุยกับคุณอยู่นะเขาอาจจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมหรือว่ากลับมาอีกครั้งหนึ่งในตอนที่เป็นอนาคตแต่ว่าตอนนี้ไพ่ขึ้นมาว่า Death เข้ามากับ Star ใครก็ตามถ้าเกิดถามว่าณตอนนี้ล่ะปัจจุบันล่ะนาทีนี้ล่ะ ผมคิดว่าไพ่ขึ้นมาว่า Death เขาอาจจะไม่กลับมาหาคุณในตอนนี้หรือว่าเดือนนี้นั่นเองนะครับผมพอไพ่ Death กับ The Star ใบนี้บอกว่าคุณควรใช้เวลาเนี่ยหรือว่าความรู้สึกความเสียใจเจ็บปวดเนี่ยที่คุณร้องไห้ไปจะเห็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งเห็นไหมครับเขาร้องไห้แล้วเหมือนกับเห็นไหมครับสายน้ำของเขาเนี่ยไหลลงเป็นน้ำลำธารหมดแล้วเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกว่าร้องไห้ให้พอนะเจ็บปวดให้พอนะ เจ็บปวดเสียใจร้องไห้ให้พอให้เหมือนกับไม่เหลือน้ำตาที่จะร้องไห้อีกไม่หลงเหลือความรู้สึกอะไรอีกไม่หลงเหลือความเจ็บปวดความเสียใจหรือความผิดหวังอะไรอีก นะครับผมคิดซะว่ามันคือการที่เหมือนกับเรากลับมาเยียวยากลับมารักษาแผลใจตัวเองกลับมาเหมือนกับเจ็บให้พอเสียใจให้พอร้องไห้ให้พอเจ็บให้พอเจ็บจนชินไปเองนั่นเองนะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยไพ่ขึ้นมาว่า Death ด้วยนะครับใครก็ตามถ้าเกิดเลิกกันไปเกิน3เดือนแล้วหยุดคุยกันไปนานแล้วเขาอาจจะไม่กลับมาหาคุณแล้วในเดือนนี้แล้วก็อาจจะเป็นในอนาคตด้วยเพราะฉะนั้นไพ่ Death ใบนี้บอกว่ามันเหมือนกับคนที่มันตายจากเราไปแล้วมันเหมือนกับเราเห็นแล้วว่าถ้าเกิดเราไม่ออกมาจากตรงนี้เราก็เหมือนคนที่ต้องตายทั้งเป็นหรือว่าเจ็บปวดเสียใจมันเป็นอยู่แบบนี้เราก็รู้นะว่าเขาอาจจะไม่กลับมาเราก็รู้นะว่ามันเป็นคนอื่นไปแล้วเขาเปลี่ยนไปแล้วเขาไม่ใช่คนที่เรารู้จักไม่ใช่คนที่เรารักต่ออีกต่อไปเพราะฉะนั้นไพ่ Death กับ Star ใบนี้ว่าถ้าคุณไม่เยียวยาถ้าเกิดคุณไม่ยอมฟื้นฟูตัวเองถ้าเกิดคุณไม่ยอมรักษาใจตัวเองเนี่ยคุณก็จะไม่มีวันที่จะออกมาจากไพ่ Death ได้หรอกคุณก็ไม่มีวันที่ออกมาจากความเจ็บปวดความเสียใจได้หรอก เพราะฉะนั้นไพ่ Death ใบนี้บอกว่าถ้าเกิดใครก็ตามนะ3เหรียญหยุดคุยกันมานานแล้วเลิกคุยกันไป3เดือนแล้วนะครับคุณไม่ต้องพยายามกลับไปคุยกับเขาหรือว่าพยายามกลับไปขอความรู้สึกไม่ต้องกลับไปเป็นเหมือนกับคนที่ดูตัวเล็กเหลือเกินเวลาที่อยู่กับใครสักคนหนึ่งไม่ต้องอยู่เป็นคนรู้สึกที่เหมือนกับเราดูตัวเล็กเหลือเกินเวลาที่เราอยู่กับเขาเราดูอ่อนแอเราดูเหมือนกับคนที่ตัวเล็กดูเป็นเด็กไปเลยอะที่เขาจะทำอะไรกับเราก็ได้ให้ของเล่นเราให้ความรู้สึกของเราเล็กน้อยเนี่ยเราก็คิดไปไกลแล้วเราก็รู้สึกไปมากมายแล้วไม่ต้องรู้สึกอย่างนั้นอีกนะครับเพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมาก็เหมือนกับไพ่ Death เข้ามาใครก็ตามถ้าเกิดเลิกกันไป3เดือนเกินแล้วเนี่ยเขาอาจจะไม่กลับมาแล้วนะครับแต่ใครก็ตามถ้าเกิดยังอยู่ในช่วงของคนที่เพิ่งเลิกกันไปหรือว่าเพิ่งจบกันไปยังไม่ถึง3เดือนเนี่ยมีไพ่ขึ้นมาว่า1ไม้เท้าเข้ามานะครับกับไพ่ The World เข้ามามันจะมีการที่เขาจะกลับมาเริ่มต้นใหม่กับเราปัญหาตรงนี้เป็นเรื่องของปัญหาที่คุณอาจจะหยุดพักกันคุณอาจจะคิดกันคนละแบบไม่ใช่เรื่องของการที่บอกลาบอกเลิกเพราะการนอกใจนะครับเพราะฉะนั้นไพ่ The World กับไพ่1ไม้เท้าใบนี้ว่าคุณ2คนเดี๋ยวจะกลับมาแหละใครก็ตามทะเลาะกับแฟนใครก็ตามทะเลาะคนรักใครก็ตามที่มีความเข้าใจกันมีความคิดกันคนละแบบคุณ2คนจะมีไพ่ขึ้นมาว่า1ไม้เท้าถามว่าจะเป็นยังไงบ้าง จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมเลยนะจะกลับมาเป็นคนเดียวคนเดิมนะครับผมเป็นหนึ่งไม้เท้าคนที่มั่นคงต่อกันคนที่ความรักที่มีดีต่อกันแต่ไพ่ใบนี้เหมือนกับ Queen of Wands เข้ามาบอกชาวราศีธนูหลายท่านว่าคุณเองก็ต้องระวังความรู้สึกความใจร้อนเรื่องอารมณ์ของคุณเหมือนกันว่าบางทีเราก็รู้สึกว่าทำไมต้องเป็นฉันอีกแล้วทำไมฉันต้องรู้สึกไม่โอเคอีกแล้วทำไมต้องฉันรู้สึกเหมือนกับมันรู้สึกแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันอยู่ในความรู้สึกที่มันอยู่กับความรู้สึกที่มันเจ็บความรู้สึกที่มัน มีปัญหาความรู้สึกที่มันความคิดไม่ตรงกันอย่างเงี้ยนะครับผมมันอาจจะทำให้รู้สึกเนี่ยว่าเราเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกคิดมากหรือใจร้อนไปบ้างก็อยากให้ลดลงตรงนี้นะครับซึ่งไพ่หนึ่งไม้เท้าเข้ามากับ The World เลยบอกว่าใครก็ตามถ้าเกิดยังไม่ถึง3เดือนเนี่ยแต่เขาก็จะกลับมาเริ่มต้นกับเราใหม่มีไพ่ The World เข้ามากับไพ่หนึ่งไม้เท้านะครับจะกลับมามีแค่เราคนเดียวจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมทุกอย่างเลยเคยรักกันยังไงเคยมีความสุขต่อกันยังไงเคยดีต่อกันยังไงจะเป็นเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับแต่ไพ่ใบต่อมาเนี่ยขึ้นมาว่า Queen of Wands เข้ามานะครับเราอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะใจร้อนหรือว่าหัวรั้นหรือว่าดื้อนิดนึงก็อยากให้เราเนี่ยพยายามเหมือนกับฟังบ้างนะครับผมหรือว่าเราเองอาจจะต้องการให้คนรักของเราเนี่ยฟังความรู้สึกหรือว่าฟังเสียงหัวใจของคุณบ้างแหละที่คุณเป็นอย่างเงี้ยที่คุณใจร้อนที่คุณความรู้สึกที่เราไม่อยากอยู่แบบนี้เนี่ยก็เพราะบางทีเราก็ต้องการให้เขาเนี่ยมาใส่ใจหรือว่ามาได้ยินเสียงความรู้สึกได้ยินหัวใจได้ยินคำว่ารักของเราบ้างว่าเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างเรารู้สึกไงบ้างกับเขานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นไพ่ใบสุดท้ายก็เลยเหมือนกับสี่ไม้เท้าเข้ามา สี่ไม้เท้าใบนี้เนี่ยเหมือนกับใครก็ตามถ้าเกิดเลิกไปแล้วเลิกเกิน3เดือนแล้วเนี่ยจะมีการเริ่มต้นใหม่สำหรับคนโสดที่มาดูคลิปนี้นะครับพอไพ่ The World เข้ามานะแล้วก็ The Star เข้ามาอาจจะพบเจอคนที่ดีกว่าเหมือนกับที่ผมบอกไปว่าถ้าเกิดเราเยียวยารักษาแผลใจตัวเองนะ ถ้าเกิดเรารักษาแผลใจเราร้องไห้พอเราเจ็บให้พอจนเหมือนกับว่าเรากลับมาฟื้นฟูตัวเองเรื่อยๆแล้วแค่เริ่มต้นแค่นั้นเองเนี่ยจะมีไพ่ขึ้นมาว่า The World เข้ามาจะมีการเริ่มต้นใหม่นะครับอาจจะเป็นคนที่ทางโซเชียลทางออนไลน์หรือคนที่อยู่ทางไกลหรือว่าต่างจังหวัดต่างประเทศก็ได้นะครับซึ่งไพ่ขึ้นมาว่าสี่ไม้เท้าด้วยใครก็ตามถ้าเกิดโสดมานานจะพบเจอคนรักใหม่พบเจอแฟนพบเจอความรักใหม่แต่ใครก็ตามถ้าเกิดมองหาว่าเฮ้ยคนนั้นเนี่ยเหมือนกับเขาอะจากเราไปแล้วเหมือนเขาหยุดคุยกับเราเหมือนเขาตัดสินใจว่าจะหยุดพักกับเราเลิกคุยกับเราภายในที่ยังไม่เกิน3เดือนเนี่ยไพ่ขึ้นมาว่าสี่ไม้เท้าคนนี้จะกลับมาหาคุณนะครับแต่คุณคงรู้สึกเหมือนกับกำลังเดินเข้าไปหาบ้านหลังเนี้ย นะครับผมเหมือนกับผู้หญิงคนนี้กำลังเดินเข้าไปหาบ้านหลังนี้ว่าเราอยากจะให้เขารู้นะว่า ได้ยินเสียงหัวใจหรือเปล่าได้ยินคำว่ารักหรือเปล่าได้ยินความว่าคิดถึงได้ยินคำว่าแคร์จากเราบ้างหรือเปล่านะครับผมคำว่ารักที่เราเคยบอกไปทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเคยทำไปเนี่ยเธอได้ยินมันบ้างหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นไพ่สี่ไม้เท้าใบนี้บอกว่าใครก็ตามถ้าเกิดทะเลาะกับแฟนหรือไม่เข้าใจกันก็จะกลับมาดีกันแต่ใครก็ตามถ้าเกิดเลิกกันไปเกิน3เดือนแล้วและเป็นปัญหาเรื่องของไพ่สามเหรียญมันเป็นสิ่งที่มันเหนือความคาดหมายสิ่งมหัศจรรย์อย่างที่ผมบอกไปเช่นอะไรการนอกใจการมีคนอื่นการที่เขาตัดสินใจเลือกคนอื่นไปแล้วอย่างเงี้ยเขาไม่กลับมาหาคุณแล้วถ้าเกิดกลับก็ไม่ควรจะรอเพราะไพ่ใบต่อมาเนี่ยมันขึ้นมาว่าไพ่เดทเห็นไหมครับ คนรักของคุณคนนั้นเนี่ยคนที่เขาเคยรักคุณคนที่เขาดีแสนดีคนที่เขาเคยมั่นคงกับคุณเนี่ยเขาอาจจะเปลี่ยนไปแล้วไม่ใช่คนที่คุณเคยรู้จักอีกต่อไปเขาเปลี่ยนไปแล้วทั้งตัวแล้วก็เปลี่ยนไปแล้วทั้งหัวใจเขาอาจจะตายจากคุณไปแล้วก็ได้เขาอาจจะเปลี่ยนไปแล้วทั้งหัวใจทั้งตัวนั่นเองนะครับผมเขาอาจจะเปลี่ยนไปทุกอย่างนะจริงๆนะเพราะฉะนั้นไพ่ใบสุดท้ายนะผมเป็นไพ่ Oracle แนะนำชาวราศีธนูว่าไพ่ Listen นะผมไพ่ใบนี้ก็เหมือนกับเราเองก็อยากจะฟังนะว่าเขาเนี่ยจะบอกว่ารักเราหรือเปล่าเขาจะบอกว่าคิดถึงเราหรือเปล่าเขาจะบอกว่าแคร์เราหรือเปล่าเหมือนกับที่เขาเคยบอกเหมือนกับที่เขาเคยทำเหมือนกับที่เขาเคยเป็นนะครับเพราะฉะนั้นไพ่ Listen ใบนี้ได้บอกว่าเรากำลังรอฟังใครสักคนหนึ่งอยู่ว่าเขาจะบอกว่ารักเราหรือเปล่านะเขาจะกลับมาหรือเปล่านะเขาจะกลับมาขอโทษกลับมาเริ่มต้นใหม่กลับมาหากันอยู่หรือเปล่าเราก็รอคอยฟังเสียงอะไรเสียงหนึ่งอยู่เราก็รอคอยฟังสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่และไพ่ใบนี้ก็บอกว่าอยากให้คุณเนี่ยฟังเสียงหัวใจตัวเองเช่นกันนะครับผมว่าเราเนี่ยรักเขาบ้างหรือเปล่าเราเองรักเขามากแค่ไหนเราอยากกลับไปหาเขาก็กลับเถอะฟังเสียงหัวใจตัวเองดีๆอย่าใช้สมองมากเกินไปอย่าใช้ความคิดความรู้สึกหรือว่าอารมณ์มากเกินไปลองฟังเสียงหัวใจตัวเองดีๆว่าเราเนี่ยหัวใจของเราเนี่ยเราอยากกลับไปหาเขาหรือเปล่าเรายังต้องการเขาอยู่หรือเปล่าแผ่นดินเนี้ย เราดอกไม้สิ่งเนี้ยหลายสิ่งหลายอย่างที่มันสวยงามเนี่ยยังมีเขาอยู่ในความรู้สึกความทรงจำแล้วก็มองเห็นอนาคตแล้วเนี่ยอยากจะมีอนาคตร่วมกับเขาอยู่หรือเปล่านะครับผมก็ลองดูนะครับชาวราศีธนูทุกท่านเป็นกำลังใจให้นะครับก็ฝากกด Subscribe กดติดตามแล้วก็ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมใครอยากดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับสวัสดีครับ